ปฏิรูปตำรวจมาตั้งแต่ยุคสมัย คุณสุรยุทธ์จุลานนท์ใช่ไหมอาจารย์ก็พยายามปฏิรูปตำรวจ
ครับ
ยุคคุณอภิสิทธิ์ก็พยายามปฏิรูปตำรวจ
ครับ
ก็ยังปฏิรูปไม่สำเร็จติดขัดหลายประการ มายุคนี้เนี่ย มันก็ ช่วงแรกๆก็ดูเหมือนว่ามันจะสวนแนวทางที่เราเรียกร้องนะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสอบสวนต้องแยกจากเรื่องการจับกุมการพิทักษ์กฎหมาย
ผมว่าเรื่องนี้ เป็นความเป็นความตายของคสช.และรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
มันเป็นสิ่งที่คนคาดหวังกันทั้งประเทศ
ก็ แน่นอนถ้าไม่ทำยุคนี้ ทุกคนจะพูดกันเลยว่าแล้วจะไปทำอะไร
อืม
ถามว่ายุคพลเอกสุรยุทธ์นั่นก็อำนาจก็บอบบางมาก
ครับ
ตั้งใจอยากทำนั้นนั้นแปลว่าตำรวจมีปัญหาใช่ไหม
ครับ
เวลาที่เราจะปฏิรูปเนี่ยแปลว่าสิ่งนี้มีปัญหา
ครับ
แต่แล้วไปไปมามาก็ล้มเหลว แล้วก็แม้แต่รัฐบาลคุณ
ใช่ช่วงรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็พยายามนะอาจารย์ก็เอาคุณวสิทธิ์เดชกุญชรกลับเข้ามาให้คำปรึกษามีแยกไว้แล้วในขณะนั้นเนี่ยเรื่องกระบวนการในการแก้กฎหมายมันยากเพราะว่ามันมีเรื่องราวในสภาเยอะก็จะแก้ในสิ่งที่ไม่ต้องแก้กฎหมายซะก่อน
อ่า อ่า
ก็ยังทำไม่สำเร็จ
ก็สรุปว่ายากมากนะฮะ เอาละยุคนี้เนี่ยเราก็หวังว่าเพราะการชุมนุมของมวลมหาประชาชนก็เรียกร้องเรื่องนี้ใช่ไหม
โอ้ยแน่นอนเป็นเรื่องใหญ่เลยอาจารย์ตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าตำรวจกับเราเนี่ยรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าตำรวจเนี่ยณสมัยยุคนั้นสมัยนั้นเรารู้สึกว่า รับใช้นักการเมืองเราต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมชั้นต้น
คือพูดง่ายๆว่าเจอเหตุการณ์เจอสถานการณ์เจอระเบิดเจอความไม่ได้ค่อยตรงไปตรงมาแบบ เฮ้ย สรุปแล้วคนบอกว่าตำรวจนี่แหละเป็นเรื่องแรกต้องปฏิรูปเอา
อืม
เมื่อมาคุยกันอย่างนี้แล้ว ในสายตาของคุณวิทเยนหรือในสายตาของประชาชนก็ตาม คุณว่าตำรวจเนี่ยเขามองตำรวจกันยังไงรวมทั้งเอาคุณวิทเยนเนี่ยมองยังไงบ้างตำรวจเนี่ยเอามาแล้วเราดูที่ว่าเราจะได้ปฏิรูปในสิ่งที่คนมองนี้
โอ้ <coughs> นะ น่ากลัวนะอาจารย์พูดถึงตำรวจเนี่ยเดี๋ยวเขาฟ้องก่อนนะดูสิอาจารย์ ดรอาทิตย์พูดก็จะก็โดนว่าจะฟ้องใช่ไหมอาจารย์เมื่อไม่นานนี้มีการตั้งคำถามว่าตำรวจมีไว้ทำไมก็ถูกฟ้อง คุณวิทยาออกมาพูดเรื่องการโยกย้ายตำแหน่งตำรวจมีการซื้อขายก็โดนฟ้อง
เพราะฉะนั้นจะฟ้องคุณวิทเยนอีกสักคนหนึ่งจะเป็นอะไร
ผมก็กลัวสิอาจารย์
ผม ไม่มีปัญหาผมเป็นทนาย
<laughs>
ไม่ต้องกลัว จัดเลยจัดเต็มเลยคุณวิทเยนเอา
โอ้ยอาจารย์ เอาเรื่องแรกถ้าก็กลัวนะอาจารย์เพราะก็ถือว่าตำรวจเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจบาตรใหญ่
อำนาจบาตรใหญ่ รู้สึกว่าใช้อำนาจจะยังไงก็ได้
อืม
แม้แต่พลตำรวจแม้แต่จ่าแม้แต่ในร้อย
โอ้ใช้กันทุกระดับอาจารย์
โอ้โหแปลว่าใครเห็นตำรวจนี่ขนาดเด็กเป็นยังไง
โอ้ยไม่ต้องตำเด็กหรอกอาจารย์ผมขี่มอเตอร์ไซค์เห็นตำรวจผมยังแบบเฮ้ยผมทำอะไรผิดเปล่าเนี่ย
เออ
รถผมวิ่งอยู่เลนซ้ายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอออกขวาไปนิดนึงตำรวจเรียกแล้ว
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นประชาชนที่รู้สึกนี่ว่าตำรวจนี่อำนาจบาดใหญ่มาก
อืม
จะซัดกับใครจะเอากับใครไม่เอากับใคร
ครับ
ได้ทั้งนั้นอ่าหนึ่ง
อืม พูดถึงเรื่องตำรวจเนี่ยก็จะมีมักจะพูดถึงเรื่อง เรื่อง สวยเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์เรื่อง วินมอเตอร์ไซค์ก็เจอกันอยู่ประจำ
คือพูดง่ายๆว่าเรื่องนี้ทุกคนเห็นเป็นเป็นปกติ
อ่า
แม้แต่เล็กแม้แต่น้อยวินมอเตอร์ไซค์ถนนหนทางแม่คงแม่ค้าประชาชนทั่วไปใบขับคงใบขับขี่ตำรวจจะเอาผลประโยชน์ผลประโยชน์ยังไงทุกคนก็เลยมองว่าเฮ้ย
ครับ
ตำรวจนี่มันจะเอายังไงกับเราก็ได้ใช่ไหม แล้วที่นั้นผมยังมองเลยว่าตำรวจนี่
อืม
ทำไมเป็นคนที่ไปเวลาคนไหนมีเงินมีอำนาจมีอิทธิพลมันทำไมจะยืนอยู่ข้างนั้น
อืม
ยิ่งเป็นนักการเมืองระดับจังหวัดระดับใหญ่ระดับที่มีอำนาจมีอิทธิพลเฮ้ย ตำรวจทำไมไปเป็นเครื่องมือเขา นี่
อืม
คนเขามีความรู้สึกงั้น แล้วทำไมคนยากคนจนคนทั่วไป คนด้อยโอกาส มันทำไมมันถูกรังแกว่าอะไรในทำนองนี้
อืมเพราะถ้าจะนึกถึงนะพอมันมีเรื่องคดีบ่อนคดีสถานเริงรมย์เนี่ย คนกลุ่มแรกๆที่เรานึกถึงเนี่ยก็คือตำรวจ
เออ
ว่าทำไมตำรวจปล่อยให้มีที่นั่นที่นี่ทำไมอย่างนั้นอย่างนี้
เออ เวลามียาเสพติด
เออ
เราก็นึกถึงว่าตำรวจปล่อยไว้ทำไมวะเนี่ย
อ่ะต้องมีความเกี่ยวข้องแน่ๆใครๆก็ต้องนึกว่าเอ๊ะมันมีเรื่องส่วยเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
เออ เออ แล้วทำไมเราก็มองเอ๊ะทำไมตำรวจเนี่ย
อืม
ต้องยุ่งไปทุกเรื่องวะ
อืม
จริงป่ะ
ครับ
เฮ้ยเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องป่าไม้เรื่องริมน้ำลำคลองห้วยหนองคลองบึงงูเงอ งูเงี้ยวเขี้ยวขอสารพัดตรวจมนเข้าเมือง ร้อยแปดพันเก้ารถฟงรถไฟเรือเมลิเก
อืม
ทำไมตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องไปหมด
อันนี้เราถึงได้เรียกร้องอาจารย์ให้ปฏิรูปตำรวจเราก็ที่สำคัญเนี่ยเราอยากจะให้มีภาพพจน์ตำรวจที่ดี
เออ อืม เออ
ในอนาคตตำรวจจะต้องเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ประชาชนเห็นแล้วรู้สึกอบอุ่น
เออ
ไม่ใช่เห็นรู้สึกแบบว่าหวาดกลัวว่าเฮ้ยตำรวจจะมาเอาอะไรจากเราหรือเปล่าวะ
เออที่สำคัญที่สุดผมว่าอันอื่นๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติคู่กับสังคมไทยแล้วนะคุณวิทยเยน
ครับ
แต่ระยะหลังๆตั้งกับคุณวิทยเยน เห็นมาผมเห็นมาความรุนแรงที่เราได้ยินจนกระทั่ง มันยอมรับว่าเป็นเรื่องของความคุ้นชินจนกลายเป็นเรื่องปกติ เนี่ยทำไมตำรวจ ต้องมีการซื้อขายตำแหน่ง
อืม
จริงป่ะ
ครับ
เฮ้ยทำไมตำแหน่งจะเป็นผู้กำกับเป็นผู้การต้องเสียกันสิบล้านยี่สิบล้านห้าสิบล้านบางตำแหน่งพูดกันถึงขนาดนั้น
ครับ
เฮ้ยมันทำไมตำรวจจะต้องไปวิ่งเต้นโยกย้ายมันทำไมต้องสารพัดเลยใช่ไหม
ครับ
ข่าวแบบนี้หนาหูแล้วคุณคิดว่ามันเป็นข่าวหรือ
มันมันก็น่าจะมี ต้นตอนะอาจารย์นะถ้ามันไม่มีไฟมันก็ไม่มีควัน
นั่น นั่นแปลว่าเอาละคนที่อยู่ในแวดวงตำรวจด้วยกันเนี่ยเขารู้นะฮะแม้ว่าในยุคหลังๆจะพยายามที่จะไม่ให้มันมี
ครับ
แต่เรื่องแบบนี้มันก็เล็ดลอดออกมา
ครับ
จนตำรวจเองเขาก็มีความรู้สึกนะว่าเขาจะเจริญเติบโตได้นั้นเนี่ย เขาจะต้องไปใกล้ชิดกับนายต้องไปประจบประแจงสภ.กับนายตำรวจคิดว่าจะเติบโตได้นั้นจะต้องใช้เงินใช้ทอง เรื่องอย่างนี้ ทำไมในแวดวงตำรวจเนี่ยมันรู้สึกว่าแรงกว่าในส่วนราชการอื่นๆจริงไหมคุณวิทยเยน
ครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยสุดท้ายตำรวจก็จะไม่เป็นอิสระ
อ่า
ตำรวจก็จะต้องพึ่งพิงอำนาจที่เหนือกว่า
อ่า
ขึ้นมาเพราะตำรวจไม่เป็นอิสระตำรวจต้องพึ่งพิงอำนาจที่เหนือกว่าสุดท้ายเนี่ยกระบวนการยุติธรรมชั้นต้นมันก็บิดเบี้ยว
อ่า
เพราะเนี่ยคือสิ่งที่เราเรียกร้องให้ปฏิรูป
เพราะฉะนั้นตำรวจดีๆเราไม่ว่ากันนะเพราะตำรวจดีๆต้องมีอยู่แล้ว
ครับ คือทุกวงการอาจารย์มันต้องมีทั้งดีและก็ที่ไม่ดี
แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใกล้ชิดกับประชาชนประชาชนอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในตำบลอยู่ในอำเภอเห็นตำรวจ
ครับ
แล้วคนที่มาก่อนคือตำรวจ
อืม
แต่แล้วตำรวจที่เขาหวังจะเป็นที่พึ่งพิงให้เขารู้สึกอุ่นอกอุ่นใจ เขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันทำไมน้อยนะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับแต่ว่าเราก็มีความหวังขึ้นมานะอาจารย์เพราะว่าเมื่อไม่นานนี้ที่ผมถอนพิษกับอาจารย์เจิมศักดิ์เนี่ยเราก็พูดกันว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านก็พูดถึงเรื่องการปฏิรูปเอาไว้ของตำรวจเอาไว้ดีนั่นก่อนจะตั้งคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจอีกนะ
ครับ
ท่านได้พูดถึงเรื่องการ ตั้งให้เป็นตำรวจจังหวัด
อย่างนั้นเหรอ
อาจารย์ลองไปฟังอันนี้กันไหมครับอาจารย์
อ้าวอ้าวไปดูสิ
ครับ
เรื่องของข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปตำรวจอะไรที่ผมก็ให้ไปพิจารณานะผมก็ได้สั่งการให้รับเรื่องไปพิจารณาดูที่ว่าไอ้การที่เดิมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยแล้วตอนหลังก็มาแก้ปัญหาว่ามันอยู่ที่ อะไรนายกรัฐมนตรี นะมันเหมาะสมหรือไม่เพียงใดอย่างไรถ้าจะไปอยู่ที่อื่นมันจะเป็นยังไง รายงานผมไม่พิจารณาเพิ่มว่าถ้ามันงั้นก็ไปอยู่ถ้ามันไปดูที่ว่ามันไปอยู่กับฝ่ายความมั่นคงได้ไหม เพราะมันต้องดูแลด้วยกันซึ่งกันและกันทำนองเนี้ยนะก็ไปหารือได้ทุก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 ทางออกกันนะ ยังไงก็ได้ไปเสนอมาแล้วกันแต่ทั้งนี้นั้นมันขึ้นอยู่กับคณะกรรมการปฏิรูป นะครับกรรมการปฏิรูปวันนี้ตามรัฐธรรมนูญกำหนดไปแล้วว่าจะต้องตั้งคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจขึ้นมา จากคณะกรรมการปฏิรูปการศึกษาสองคณะเนี่ยซึ่งมันจำเป็นนะตามกฎหมายก็จะต้องมีมีมีอะไรล่ะ กรรมการอิสระนะในการพิจารณาตรงนี้ออกมาซึ่งก็ต้องรับความคิดเห็นทั้งหมดนั่นแหละในการที่จะปรับผมเห็นประเด็นหลักๆการจะไปขึ้นอยู่กับใคร นะการขึ้นอยู่ใครสำคัญว่ามันจะไปทำงานได้ดีหรือไม่ นะแล้วการดูแลข้าราชการตำรวจเขาจะดีพอหรือเปล่าแล้วก็การอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนในต้นทางเนี่ยเขาจะทำได้ยังไง กระบวนการสอบสวนก็มาว่าอีกทีว่ามันจะแยกกันได้หรือไม่ นะมันมีผลดีผลเสียอย่างไรนะครับทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับประชาชนไงผมก็มีความคิดเพิ่มเติมไปกันว่าเอ๊ะมันมีทางไหมถ้าจะให้ตำรวจเป็นตำรวจพื้นที่ดูแลพื้นที่ไปอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดจังหวัดอยู่ในกรอบของกมนจังหวัดได้ไหม แล้วมันต้องมีหลักการดิไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็เอาไปโน่นโยนไปนี่ไปทางสองทางไม่ได้หรอกมันต้องมีความชัดเจนในเรื่องสายการบัญชาช่วงการบัญชา แล้วก็วิธีการปฏิบัติงานนะครับทั้งนี้เพื่อจะถ้าเป็นไปได้นะการจะทำให้ทุกอย่างมันเกิดความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นก็มันก็ต้องกระจายอำนาจตรงนี้ออกไปในเรื่องการการสืบสวนสอบสวน การดำเนินคดี หรือการเป็นจุดเริ่มต้นของความยุติธรรมถ้ามันจบสิ้นภายในจังหวัดได้มีกลไกของตำรวจตรงนี้สักหน่อยหนึ่งมันก็จะช่วยผู้ว่าจังหวัดไม่ใช่หรือในการที่จะลดปัญหาที่จะเข้ามาสู่กลาง นะนี่แนวคิดของผมนะ
อันนี้นะครับท่านนายกท่านพูดไว้ตั้งแต่เมื่อเดือนกว่าๆที่แล้ว
ก่อนที่จะตั้งคณะกรรมการอิสระ
ก่อนที่จะตั้งคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
ปฏิรูปตำรวจ เออ
เนี่ยเขาเราก็มองว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เพราะเราเรารู้สึกว่ามันมืดมาตลอดเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
ก็เรามองกันมาโดยตลอดว่าเฮ้ยตำรวจนี่ทำไมสายบังคับบัญชาเนี่ยมันตั้งกับ
อืม
โรงพักเนี่ยมันยันยาวมาจนกระทั่งถึงปทุมวัน
ครับ แล้วพอท่านพูดเรื่องปฏิรูปจังหวัดเป็นเป็นเป็นตำรวจจังหวัดเนี่ยเรารู้สึกว่าอันนี้คือแนวทางที่เราต้องการให้มันแยกตำรวจซะให้จบในคดี
ก็เรื่องมันเกิดที่ไหนก็ควร ให้มันจบที่นั่น
ครับ
มันไม่เห็นจะต้องมาถึง กรมปทุมวันอะไรเลยจริงว่า
นั่นน่ะสิพอนั่นแหละคือหลังจากผ่านมาแล้วสองสองปีกว่าเกือบสามปีแล้วรู้สึกว่าในที่สุดเราก็เริ่มเห็นแสงสว่าง
เออเห็นว่าท่านนายกนี่ มีแนวคิดที่ค่อนข้างจะในลักษณะกระจายอำนาจของตำรวจเนี่ย
ครับ
พูดง่ายๆที่เห็นว่าสายบังคับบัญชามันยืดเยื้อยาวเนี่ยให้มันจบๆในระดับจังหวัด
ให้มันอยู่ที่จังหวัดจ้าจะไม่ต้องวิ่งเต้นโยกย้ายข้ามจังหวัดก็เป็นสังกัดจังหวัดจ้า
อ่า อ่า อ้าว
เนี่ยนะครับ
จากนั้น
ท่านก็มีการตั้งตามรัฐธรรมนูญในกำหนดให้ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจขึ้นมา
อ่า
เราก็ทำงานให้เสร็จสิ้นนะครับมีระยะเวลาจากนี้ไปอีกเก้าเดือน
อืม
นะครับซึ่ง พอท่านตั้งขึ้นมาปุ๊บในการประชุมเนี่ย เข้าใจว่าท่านให้แนวทางเอาไว้
คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจนะครับ ผมเพียงแต่เขียนไปและให้แนวทางในการปฏิรูปซึ่งก็รับข้อมูลทั้งหมดมาไม่ว่าจะสนสปชสปท อะไรล่ะแล้วก็ความเห็นอื่นๆนะตามสื่อตามต่างๆผมก็รวบรวมไปนั่นแหละว่าทั้งหมดมันก็เข้าไปอยู่ในกล่องของสามเรื่องหลักๆใหญ่ก็คือเรื่องของการปฏิรูปองค์กร นะที่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนกันยังไงนะจะมีกี่ อะไรล่ะไปขึ้นอยู่กระทรวงโน้นกระทรวงนี้แหละก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละปฏิรูปองค์กรนะเรื่องพิ เรื่องอะไร อันที่สองก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรมเรื่องกฎหมายก็ต้องไปดูกฎหมายตำรวจดูกฎหมายที่ตำรวจใช้ในการทำงานนะเรื่องการสอบสวนเรื่องการ อะไรพิสูจน์หลักฐานอะไรพวกนี้นะซึ่งมีปัญหาอยู่เดิมอ่ะเนี่ยกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามคือเรื่องของปฏิรูปบุคลากร เราจะดูแลตำรวจชั้นผู้น้อย อย่างไรขึ้นมาถึงระดับสูง ให้เกิดความเป็นธรรมเท่าเทียมดูแลในเรื่องงบประมาณ ในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆซึ่งมันมีหลายอย่างตำรวจเนี่ยเขาต้องใช้งบประมาณหลายประเภทด้วยกัน ถ้าเราจัดสรรงบประมาณให้เหมาะสมเขาก็ต้องจะได้ไม่ไม่ต้องไปหาจากวิธีการที่ไม่ถูกต้อง นะซึ่งผมไม่ได้ว่าเขาทำนะเพียงแต่ว่าต้องทำให้ชัดเจนนะครับว่ามันมีกลุ่มงบประมาณใดบ้าง นี้ตำรวจมันมีงบประมาณที่จำเป็นอย่างนั้นคืองบงบประมาณในการสืบสวนสอบสวน นะอย่างเช่นเขาต้องไปหาข่าวอะไรต่างๆนี้จะจะทำยังไงก็ต้องจัดสรรงบประมาณให้เขา ไม่งั้นมันก็ต้องไปปรับในงบประมาณอื่นๆมาใช้งานตรงนี้ต้องเห็นใจเขาเหมือนกันนะ
ถ้าท่านแสดงจริงจังอย่างนี้เนี่ยนะอาจารย์ ผมว่าก็น่าจะเป็นไปได้นะ
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะ คุณวิทยเยน ถ้าคนเป็นหัวหน้าคสช.เป็นหัวหน้ารัฐบาล ปล่อยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคณะกรรมการ
อืม
ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้หวังอะไรกับคณะกรรมการ เสมอไปนะ
กรรมการนั้นในนั้นนี่มีตำรวจปาเข้าไปสักครึ่งหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
เออ แล้วบุคคลภายนอกเป็นผู้ทรงคุณวุฒิอีกครึ่งหนึ่ง
อ่า อ่า
ผมเนี่ย มีความรู้สึกลึกๆนะเอาละข้าราชการประจำเช่นปลัดกระทรวงนั้นกระทรวงนี้รวมแล้วสี่ห้าคน
อ่าก็ไปอยู่ในนั้นด้วย
รวมแล้วสามสิบหกคน ประจำกับตำรวจ ผมเนี่ยคิดแบบเข้าข้างนะขออภัยด้วยใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเป็นไร ผมว่าเวลาตำรวจที่เขาจะปฏิรูปตำรวจ มันเป็นไปได้ยากมากนะ เพราะคนที่อยู่ในองค์กรของตัวเองย่อมปกป้องคุ้มครองตัวเองแล้วก็จะมองแต่เรื่องใกล้ๆตัว
จะปฏิรูปตัวเองเนี่ยยากอาจารย์
เหมือนเวลาที่รัฐธรรมนูญ สมัยที่ผมเป็นสวนะคุณวิทยเยน เวลาเขาแก้รัฐธรรมนูญ เราหวังว่าจะให้นักการเมืองนี่แก้รัฐธรรมนูญแล้วมันเป็นประโยชน์กับประชาชน แล้วแก้แล้วเนี่ยเพื่อไม่ให้นักการเมืองเนี่ยเข้ามามีส่วนได้เสียตรงนั้น ยากมาก ไม่ต้องอื่นไกลจะแก้รัฐธรรมนูญที่มาของสว ความจริงทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าดีอยู่แล้วนะฮะของเดิมเนี่ยไม่เอาลูกไม่เอาเมียพรรคการเมืองเนี่ยมาเป็นสวไม่ได้ถึงเวลาเข้าสภาจริงๆนะคุณวิทยเยนคุณจับได้
ครับ
ข่าวที่แก้รัฐธรรมนูญครับถึงเวลานักการเมืองทำยังไงพอแก้พลั่ว ให้ลาออกจากพรรควันนี้ พรุ่งนี้ลงสวได้เลย
อืม
เป็นสเป็นผัวเป็นเมียกันลงสวได้เลย
คือเดิมไม่ได้คนที่เป็นญาติใกล้ชิดไม่สามารถ
ไม่ได้
เป็นสสและสวได้
แต่พอเวลานักการเมืองแก้ ผัว
อืม
ไปไปมามาสวที่จะมีหน้าที่กลั่นกรองตรวจสอบกลายเป็นเหมือนกับสภาเดียวกัน
ครับ
เห็นไหมนี่คือนักการเมืองเวลาแก้เดี๋ยวขอโทษผมเติมไปนิดหนึ่ง ผมเป็นกรรมาธิการเรื่องกฎหมายสุดซอย
ครับ
ตอนที่แก้ในชั้นกรรมาธิการเนี่ย มันสวยสดงดงามนะ
อาจารย์พูดถึงกฎหมายล้างผิดเนี่ยนะ
กฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ย
อ่าอ่า
ผมเป็นชุดที่คุณวรชัยแกเป็นเนี่ยแหละ
ครับ
ในชั้นสวเนี่ยนะ
ครับ
มันก็แก้คดีนั้นคดีนี้เราก็มองเออมันเป็นประโยชน์เพื่อจะก่อให้เกิดความสมานฉันท์ปลองดองในเบื้องต้น แต่ถึงเวลาเข้าสภาจริงๆที่นักการเมืองจะต้องแก้ เต็มแม็กซ์สุดซอยเลยแปลว่าคดีต่างๆทุจริตโกงกินคอร์รัปชันตั้งแต่ไหนถึงไหนพะล่อกันสุดซอยเลย
คือจนเป็นเรื่องเป็นราวให้มวลมหาประชาชนต้องออกมาตอนนั้นเพราะจะล้างผิด
นี่ก็เหมือนกันพอพูดเรื่องตำรวจ ผมเองเนี่ยพยายามมองโลกคุณคิดดูว่ารัฐธรรมนูญทุกฉบับเนี่ยฉบับอาจารย์บวรศักดิ์ก็ตามเขาทำไมไม่เอานักการเมืองมาร่าง
ครับ อืม
เพราะเขารู้ว่าเวลาเอานักการเมืองมาร่าง นักการเมืองก็จะมองแต่เรื่องของตัวเองแล้วทำยังไงให้ตัวเองนั่นเข้ามามีส่วนในตรงนั้นชัดชุดกลทของอาจารย์มี มีชัยก็เหมือนกัน ใช่ไหม ใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยเขาก็จะแต่ถามว่าทั้งหมดนี้เขารู้ว่าคนที่อยู่ในองค์กรนั้นไม่ต้องไกลแม้แต่จะเอาพระมาปฏิรูปองค์กรของพระ ถึงว่าง่ายไหม
ไม่ง่ายแต่แล้วนี่จะเอาตำรวจมาปฏิรูปตำรวจมันก็ยาก
ยาก
เพราะในการที่นายกให้แนวทางเอาไว้ว่าหนึ่ง สอง สามอย่างนี้เนี่ยที่ท่านพูดเมื่อสักครู่เนี่ยท่านเขียนไว้ด้วยลายมือด้วยนะอาจารย์
ใช่
แล้วส่งให้กรรมกรรมกรรมการปฏิรูปตำรวจ
ผมจึงมีความรู้สึกว่าดีใจ ถ้าคนเป็นหัวหน้าคสช.ทำการปฏิวัติมาแล้วบอกว่าจะมาปฏิรูปเรื่องตำรวจ
ครับ
แล้วรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ให้ท่านอยู่แล้ว
ครับ
ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยท่านจะต้องทำคือรัฐธรรมนูญ
ภายในสิบสองเดือน
เนี่ยรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเลยว่า ว่า ดำเนินเขาว่าอย่างนี้นะให้มีการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
โดยแก้ไขปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับหน้าที่อำนาจและภารกิจของตำรวจให้เหมาะสม แปลว่าภารกิจของตำรวจมีแค่ไหนเอาแค่นั้น ทุกวันตำรวจทุกเรื่องไหม
อืม
คุณเอ๋
ครับ
ทั้งรถไฟเรือเมลิเกตำรวจที่ผมพูดไปสารพัดเรื่อง
ทุกเรื่องอาจารย์
ทางหลวงทางหลวงจราจร
เรามีตำรวจท่องเที่ยวตำรวจรถไฟ
นี่ไงเขาบอกว่าไปแก้ไขเรื่องภารกิจซะให้เหมาะสม แก้ไขปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการตำรวจให้เกิดประสิทธิภาพ การบริหารงานบุคคลทำยังไงการแต่งตั้งการโยกย้าย
อืม
ทำไมมันจะต้องวิ่งเต้นทำไมมันจะต้องซื้อทำไมมันจะต้องเลียแข้งเลียขาทำไมจะต้องประจบสอพอทำไมคนดีมันไม่มีที่ยืนวะ
ครับ
อะไรในทำนองนี้เขา
รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้อย่างนี้ก็จริงแต่ถ้าถ้าสมมติว่านายกรัฐมนตรีท่านไม่ให้แนวทางให้ชัดเจนไว้เนี่ยสุดท้ายเขาอาจจะปฏิรูปในแนวทางอย่างเช่นเรื่องภารกิจหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาอาจจะทำตำรวจให้ยิ่งใหญ่กลายเป็นกองทัพ
อ่า
เหมือนที่เคยมีความคิดที่จะตั้งตำรวจขึ้นมาเป็นกระทรวง
อืม ครับ
เพราะเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้คือการปฏิรูปแล้วก็ตะแบงไปได้ว่าก็ทำตามรัฐธรรมนูญแล้ว
ครับ อ่า
ผมว่าก็ดีที่นายกออกมาพูดเป็นข้อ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 เอาไว้
งานนี้ จะเห็นเป็นประการใดก็ตามผมเชื่อว่าทั้งคุณวิทเยนผม
ครับ
และ ท่านผู้ชม
ครับ
เห็นเลยว่าถ้าลำพังปล่อยให้คณะกรรมการสามสิบหกคน
ครับ
โดยท่านพลเอกบุญสร้าง ทำการปฏิรูปไปโดยท่านนายกรัฐมนตรีหัวหน้าคสช.ปล่อยไปเป็นอิสระปล่อยโดยลำพังนะ
ครับ
คุณว่าหวังได้ไหม
ยากอาจารย์เพราะว่าอย่างที่เราบอกวันนั้นมีตำรวจอยู่ตั้งหลายคนเวลาจะพูดจาอะไรกันก็เกรงใจตำรวจด้วยกันแต่นายกให้หลักเกณฑ์ไว้เลยว่าปฏิรูปเรื่ององค์กรว่าจะต้องเป็นอิสระขึ้นอยู่กับหน่วยงานใดอย่างไร
ครับ
พูดเรื่องปฏิรูปเรื่องกระบวนการยุติธรรมเรื่องแยกสอบสวนพิสูจน์หลักฐานออกจากกัน
คือ
พูดเรื่องแต่แต่งตั้งโยกย้าย
ถ้า ถ้ากรรมการทั้งหมดเนี่ยถอดรหัสคำพูดของท่านนายกมา
ครับ
แล้วปรับกับรัฐธรรมนูญที่กำหนด
ครับ
รวมทั้งบทเฉพาะการที่กำหนดไว้เลย ว่าจะต้องทำให้สำเร็จเสร็จสิ้นในระยะเวลาหนึ่งปีซึ่งเหลืออยู่เก้าเดือนนี้
ครับ
แล้วนายก ติดตามการทำงานอยู่อย่างใกล้ชิด แล้วก็ผลักดัน คือถ้าลำพังปฏิรูปเล็กๆน้อยๆปฏิรูปออกมาแล้วไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยตำรวจยังเหมือนเดิมตำรวจยังรีดไถเหมือนเดิมการแต่งตั้งโยกย้ายยังเหมือนเดิมตำรวจยังใช้อำนาจการสอบสวนสร้างความ เป็นธรรมบ้างไม่เป็นธรรมบ้างปั้นผีลุกปลุกผีนั่งกันตามที่ประชาชนมีความรู้สึกและเห็นอยู่ มันแก้ไขอะไรเหล่านี้ไม่ได้นะ ผมว่าการปฏิวัติครั้งนี้เนี่ย ทำให้นายกจะเสียหายอย่างมากเลย
ถ้าไม่ปฏิรูปตำรวจใช่ไหม
ถ้าไม่ปฏิรูปตำรวจ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผ่านมาแล้วเนี่ยสามปีเศษ คนก็คาดหวังกันเยอะว่านายกจะปฏิรูปตำรวจ ถ้านายกปฏิรูปตำรวจสำเร็จอย่างที่เราคาดหวังกันอย่างนี้เนี่ยมันก็จะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของนายกเลยนะอาจารย์
โอ้โหผมว่าประชาชนทั้งประเทศเลยนะ
อืม
ต้องให้กุหลาบสีแดงแล้วก็ต้องปรบมือชัยโยโห่ร้องกันเลยว่าโอ้โหปฏิวัติแล้วแม้ว่ามันจะสามสี่ปีแล้ว เขาจะมีความรู้สึกว่า ไม่เสียของเลยเว้ยเฮ้ย
ปฏิอย่างน้อยปฏิรูปตำรวจสำเร็จเรื่องที่เราเรียกร้อง
เอออย่างน้อยที่สุดนี่เป็น เป็นผลงานชิ้นโบแดงของพลเอกประยุทธ์
แล้วถ้าปฏิรูปไม่สำเร็จล่ะอาจารย์
ผมว่าเป็นตราบาปหรือชิ้นโบดำที่พลเอกประยุทธ์ปฏิวัติมาแล้ว เขาก็จะบอกว่า เขาไม่ต่างอะไรกับนักปฏิวัติคนอื่นๆ
ปฏิวัติมาแล้วก็ไม่ทำอะไร
เออ งั้นเราจะต้องติดตามเป็นกำลังใจให้ท่านนายกไหม
เพราะฉะนั้นคนที่จะถอนพิษเรื่องนี้ได้เนี่ยก็คือพลเอกประยุทธ์นะอาจารย์
ท่านต้องถอนด้วยตัวเอง
แล้วท่านต้องทราบด้วยว่าถึงเวลาที่ท่านต้องปฏิรูปตำรวจให้จริงจังแล้ว
ครับผมเชียร์ผมสนับสนุนอยากให้สำเร็จครับคุณวิทยเยศ
นะครับ